มาแล้วครับขบวน 559 นะ กำลังจะผ่านบ้านแฮด 8:47 นาทีนะฮะ มาก่อน 415 นะฮะ 415 ก็ออกบ้านหันมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตามด้วยตอง 5 นะตอง 5 ก็ออก หนองบัวลายมาแล้วนะ CSR 5110 นะ ขาประจำนะ อยู่น้องหมามันกลัวนะ <laughs>